สวัสดีครับ วันนี้แจ็คมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับสำหรับคนที่ใช้กระทะทองเหลืองหรือเครื่องทองเหลืองต่างๆ ก็มักจะเจอปัญหาคราบดำแบบนี้นะครับ แบบที่แจ็คเจออยู่นี่เลย เป็นคราบดำๆแบบนี้ กระทะไม่เงาใสนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นชัดไหมครับ แต่วันนี้แจ็คมีเคล็ดลับที่จะทำให้คราบเหล่านี้หลุดออกโดยง่ายเพียงใช้สองสิ่งนี้เท่านั้น นั่นก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูวันนี้แจ็คใช้น้ำส้มสายชูแบบเทียมนะครับ น้ำส้มสายชูเทียม เพราะว่าราคาถูกไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชูกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าราคาจะสูงกว่า แล้วก็นี่เลยครับ เกลือ เกลือแกงเกลือทะเล แบบราคาถูกๆเลยนะครับ เอาไว้ใช้ล้างกระทะ ก็ให้เราเทน้ำส้มสายชูลงไปในถ้วยนะครับ เทลงไปเลย ปริมาณนี้ก็แล้วแต่ขนาดของกระทะนะครับ สำหรับวันนี้แจ็คทำเยอะหน่อย เพราะว่า น้ำที่เราผสมไว้เนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ตักเกลือใส่ลงไปครับ วันนี้แจ็คใช้สองช้อนนะครับ แล้วก็คนให้เกลือละลาย พอเกลือละลายหมดแล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับ มาล้างกันได้เลยครับ เทน้ำส้มสายชูผสมเกลือลงไป ยังไม่ต้องขัดนะครับ แค่เอียงๆให้น้ำส้มผสมเกลือของเราเนี่ยโดนคราบดำๆให้ทั่วๆ โอ้โห นี่ครับ หลุดออกแล้ว นี่ นี่ครับ แค่นี้ก็เริ่มใสขึ้นแล้ว ลองใช้มือถูดูนะครับ นี่ครับ เพียงแค่นี้คราบดำๆก็หลุดออกหมดแล้ว ให้เราเทน้ำส้มสายชูผสมเกลือเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ครับ ทีนี้ก็ใช้สกอตไบรท์ล้างปกติได้เลยครับ แล้วก็ให้เราล้างออกด้วยน้ำสะอาด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระทะทองเหลืองของเราก็กลับมาเงาสวยใสเหมือนเดิม เทคนิควิธีทำนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือแกง นี่ครับ นี่นะครับหลังจากที่แจ็คเช็ดให้สะอาดแล้วคราบดำๆที่เคยมีก็หลุดออกหมดเลยนะครับ วิธีนี้นี่ง่ายมากๆแค่น้ำส้มสายชูและก็เกลือนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับวิธีนี้ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ